วโรกาสคราจากไปไอสวรรค์ ยังประทับทรงจำในชีวัน คือสุรายปนบุหลันในวันแล้ง พระคือความงาม ความไพเราะเฉพาะจิต ซึ้งสนิทในสายเลือดไม่เหือดแห้ง สายเลือดไทยคนไทยไม่เคยแปลง ไม่เคยเปลี่ยนประจักษ์แจ้งประจำใจ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ประชวรสวรรคตด้วยพระหทัยวายโดยพระอาการสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที ณ พระตำหนักวังสุโขทัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเศร้าสลดพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ด้วยทรงรำลึกถึงพระคุณูปการ ที่ทรงพระราชจริยาวัตร ตั้งอยู่ในสัจธรรม และขันติธรรมอย่างมั่นคง เป็นที่ทรงเคารพยกย่องอย่างยิ่งในพระองค์ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งปวง จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพ ถวายพระเกียรติยศตามพระราชประเพณี เวลาบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ไปยังพระราชตำหนักวังสุโขทัย เพื่อทรงอำนวยการ ในงานอัญเชิญพระบรมศพ มาประดิษฐานณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง ในเบื้องแรก ได้ประดิษฐานพระบรมศพไว้ณพระที่นั่งพิมานรัตยา ซึ่งอยู่เขตพระราชฐานชั้นใน ต่อจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อถวายน้ำสงพระศพเสียก่อน ตามโบราณราชประเพณี โดยในการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานน้ำสงพระบรมศพ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งปวง เมื่อสงน้ำพระบรมศพแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระชฎาและแผ่นทองคำปิดพระพักตร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระบรมศพลงสู่พระโกศทองใหญ่ ซึ่งประดับพุ่มเฟื่องดอกไม้ไหวและดอกไม้เอวเต็มตามพระราชอิสริยยศ ประดิษฐานพระโกศทองใหญ่เหนือพระแท่นแว่นฟ้าทองณมุขตะวันตก พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ภายใต้เศวตฉัตรเจ็ดชั้น แวดล้อมด้วยเครื่องสูง บังแทรก ชุมสาย ต้นไม้ทองเงิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมพระบรมศพ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวัน เว้นวันมีพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนที่จะเข้าถวายบังคมพระบรมศพแต่งกายสุภาพ ไม่จำเป็นต้องแต่งกายไว้ทุกข์